ไปอีกแล้ว เรากำลังเอาขบวนรถเข้าไปทีละ3 คัน3 คัน เราจะเอาเข้าไปทีละ3 คัน3 คัน แต่ถ้าทางนี้ก็ได้นะ เพราะเดี๋ยวเขาจะเข้าเคลื่อนเข้ามา
ส่วนที่เหลือนะครับ
นี่ขบวนรถกำลังเคลื่อนเข้ามาแล้ว
ทำไมเสียง
ให้เรียบร้อยนะครับ
แบบนึงนะ
เสียงกระตุกเหรอ
พอดี
เพื่อที่ง่ายต่อการลงนะครับ
น่าจะหลุด
รถกำลังเคลื่อนตัวตอนนี้ รถกำลังเคลื่อนตัว อันนี้จะเป็นรถพยาบาลที่เราเอามาเพื่อดูแล คณะเดินทาง เธอให้รถพยาบาลเข้าไปก่อนเลย
มาก่อน มาก่อนเลยมาก่อนเลย
อันนี้รถพยาบาลที่เราเอามา
เข้าไปก่อนเลย
กับรถมูลนิธิปริตึง2 คันเป็นรถกู้ชีพทั้ง2 คันมีอุปกรณ์ฉุกเฉินมีอุปกรณ์ พยาบาล เพื่อที่จะให้คนเดินทาง
มาเลยครับมาเลย
ได้อย่างสะดวก แล้วก็จะได้ปลอดภัย
เสียงกลับมาแล้ว
สุขภาพ เป็นสิ่งสำคัญเราก็เลยแม้ไม่ได้ใช้แต่เราก็ต้องเตรียมไว้รถพยาบาล2 คันต้องเตรียมเผื่อฉุกเฉินไว้ ไม่งั้นเราไม่รู้ว่ามันจะมีเหตุอะไรเกิดขึ้นเราก็ต้องเตรียมไว้รถตำรวจก็เช่นเดียวกัน เราก็ต้องเตรียมไว้เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางเพราะว่าคนมัน รถมันระยะยาว รถมันค่อนข้างยาวมากอย่างเงี้ยก็เลยว่าต้องมีรถตำรวจ ในการที่จะเดินทางนี่นะ
ไปดูรถด้วยดูรถด้วย ให้เขาหลบซ้ายก่อนให้หลบซ้ายก่อน
เนื่องจากว่ารถเราเยอะเนาะมันการเดินทางมันอาจจะไม่ค่อยคล่องตัวไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
บอกคันนี้เขาหลบก่อน รถยนต์วิ่งขวาไปเลยวิ่งขวาเข้าที่จอดได้เลย เลยครับไปเลย เข้าไปเลยครับเข้าในเลยด้านในเลย ด้านในเลยครับด้านในเลย
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ด้านในเลยครับด้านในเลยครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ระหว่างนี้เดี๋ยวอาจารย์จะยืนรอจนกว่ารถบัสจะหมด21คัน คนลงหมดทุกคนแล้วอาจารย์ถึงจะเดินเข้าไปด้านใน
กระตุกครับ
กระตุก
ร้อนมาก
ร้อนใช่อากาศมันร้อนจัด เอาโดรนบินขึ้นแล้วก็กระตุก อย่าต้องอาศัยถ่ายวิดีโอไว้นะเพราะว่าโดรนบางทีกระตุก เราก็จะจอดรอแบบนี้อันนี้เก็บภาพแบบถ่ายรูปไว้ก็ได้นะ
เดี๋ยวผมขอพักโดนแป๊บนึงนะ
ฮะ
พักโดนแป๊บนึง
ได้
มันร้อน
ก็ถ่ายแล้วนี่
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วไม่มีอะไรแล้ว ชาร์จแบตไว้ก็แล้วกัน เนี่ยให้ดูต้นไทรก่อนระหว่างรอ ต้นไทรที่วัดหลวงพ่อ ระวังรถนะปัดแหลม วัดต้นไทรที่วัดหลวงพ่อ ปลูกต้นไทรจะเป็นแบบนี้หมดก็คือ จะเอารากท่านจะมีท่อ PVC บางจุดเนี่ยจะเห็นท่อ PVC ชัด ท่านจะเอาท่อ PVC เนี่ยเอารากไทรเนี่ยลากลงดิน หนึ่งก็คือต้นไทรส่วนมากจะเป็นต้นไทรเพราะว่าท่านปลูกใหม่ เอาต้นเนี่ยรากเนี่ยมันลอยอย่างเงี้ยมันแข็งแรง ท่านก็จะเอารากตัวเนี้ยค้ำยันต้นไม้อีกทีหนึ่ง เป็นแนวทางที่ท่านทำ
ไม่ไหวแล้ว
ทั้งวัดทำแบบนี้หมด ทั้งวัดทำแบบนี้หมดเลยคือจะเอาท่อ PVC เนี่ยร้อยรากลงพื้นเนี่ยที่เห็นเนี่ยคือไม่ได้ลากลงเองนะเพราะว่าพื้นเป็นปูนก็ต้องท่อ PVC เนี่ยต่อแล้วเอารากไหลลงไปจนกว่ามันจะแข็งแรงแล้วก็ผ่า PVC ออกแล้วก็จะเหลือแต่รากเนี่ยค้ำยันไว้แล้วก็จะปล่อยให้มันใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเกือบทั้งวัดเนี่ยโดยมากจะเป็นต้นไทรหมดเลย ทำไมถึงเป็นต้นไทรหนึ่งก็คือว่า มันโตเร็วสองก็คือใบไม้มันให้ร่มเงาได้ดีแล้วหลวงพ่อจะให้ความสำคัญกับบ่อน้ำ ถ่ายรถบัสก่อนก็ได้ตอนนี้กำลังเคลื่อนตัวเนี่ยจะให้เข้าไปทีละ3คัน3คัน เข้าไปทีละ3คันก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่ จริงๆเราน่าพาเข้าไปดูจุดที่เขาลงสแตนบายรถเนาะ
เดินไปดูสักรอบเลย
เพราะตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้ก็จะจัดแจงจัดการ รถบัสจะทยอยเข้าไป21คันจนหมดแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะพาไปดูจุดลงรถ ตรงที่เขาลงรถกันสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
อาจารย์ผอมไปหน่อยไหม
ก็ผอมเป็นปกติ
ไม่ผอมลงอีกนะ
ผอมลงอีกเหรอ
เมื่อคืนอาจารย์สมภพโทรมา
เอาเหรอ
ใช่
อ๋อท่านรู้ไหมว่าอาจารย์มานี่
รู้ท่านบอก
อ๋อ
อาจารย์เบียร์ไปบอกที่ลพบุรีฝากดูแลด้วยนะอาจารย์บอกแล้วอาจารย์บอกว่าแล้วก็อย่าลืมฝากให้ฟังเทศอาจารย์อนุชนเยอะๆ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อก็คำเทศหลวงพ่อนั่นแหละใช่ไหม
ใช่หลวงพ่อให้อาจารย์อนุชนเป็นคนเทศ
คำเทศหลวงพ่อนั่นแหละ ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวนี้แบบท่านก็ไม่ค่อยได้เทศเยอะเดี๋ยวแต่เดี๋ยวท่านก็เทศเองแหละแต่ว่าท่านก็จะให้อาจารย์อนุชนเทศก่อนอาจารย์อนุชนที่สนิทกับตาเลยนะ
ใช่ใช่ เออเออ
ท่านเป็นปริญญาธรรม9 ประโยค
เก้าใช่
เป็นเพื่อนกับอาจารย์แพรกับแพรรี่สวัสดีค่ะ
ใช่ใช่ใช่อาจจะรู้จักวันนั้นคุยกับท่านอยู่
ใช
ได้คุยกับท่านแล้วท่านก็เล่าให้ฟังหลายเรื่องบอกว่ารุ่นเดียวกัน
่ แล้วท่านก็จบปริญญาเอกที่อินเดีย
ใช่ใช่ใช่จบป.เอกด้วยมันก็ยังคุยกันว่า ลูกศิษย์อาจารย์บอกว่านี่เป็นปริญญาเอกทางโลกอ๋อทนายอาจารย์จบปริญญาเอกมาจุฬา
เออ
ท่านก็บอกว่าอาตมาก็ปริญญาเอกทางโลกด้วย
ใช่ จบที่อินเดียไงก็เลยแบบสนิทกันเพราะว่าอาจารย์เรียนอินเดีย
<laughs> เออ
เราก็เลยแบบพาท่านไปรู้จักอาจารย์สมภพก่อนนะ
อ๋อ
แล้วค่อยมาที่นี่มาอยู่ที่ท่านมาอยู่ที่ 5 ปีแล้ว
อ๋อ อ๋ออ๋อ อืมใช่ใช่ใช่
สมัยก่อน สมัยก่อนเวลาจัดทริปไปอินเดียท่านก็จะไปบรรยายให้ท่านนี่บรรยายอินเดียเก่งมาก
อืม ใช่ใช่ความฉลาดท่านเนาะความจดจำ
เก่งมากแล้วก็ละเอียดมากป .9 ไงป .9
ตอน ตอนแรกท่านบอกว่าท่านจะมาอยู่ไม่กี่ปีท่านจะมาอยู่แป๊บแป๊บปั๊บปั๊บไปไปบอกว่าไปไปมา5
ใช่
ปีแล้ว
ใช่ เปลี่ยนเลยนะจากพระวัดบ้านอ่ะ
เออ ใช่เป็นวัดป่าเลย
สตริกแล้วก็กินมังสวิรัติไปเลย
ใช่ อืม
แล้วก็ฉันมื้อเดียว
ฉันมือเดียว
ปีแรกๆก็แบบเหนื่อยเหมือนกันปรับตัวแต่ท่านน่ารักมาก คือแบบเทศเก่งอะไรเงี้ยเวลาเผื่อมีอะไรเงี้ยเชิญ
ใช่ใช่ใช่
บอกหลวงพ่อก็เชิญไปได้
ดูสงบงบเงียบ
ใช่เป็นพระดี ก็แบบเรียนทำ9ประโยคอะไรเอียรู้เยอะ
เข้าข้างในไหมเดี๋ยวจะไปเก็บบรรยากาศข้างใน ไป
หมดเยอะมาก VIP เข้าไปแล้ว
เข้าไปเก็บบรรยากาศข้างใน
มีมารขาวกับมารดำ
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูบรรยากาศด้านใน
นี่ลูกศิษย์รักอาจารย์อนุชนนะ
อ๋อสาธุสาธุอนุโมทนาจ้ะ
ปาเขาดูแลเขา VIP เก่งเขาเป็นลูกสาวชะลอเกิดเทศไง
ใครนะ
พี่ปลากุมาริกา
อ๋อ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 
เขาจะดูแล VIP ดูแล งาน เป็นระบบเพราะว่าสมัยก่อนก็คือเวลาจัดกฐินอะไรเงี้ย เยอะมาก คนมาเป็น 3,000 4,000 เขาก็จะแบ่งเป็นจุดๆนี้รถบัสสุดท้าย
ไปข้างในไหมธนาพัฒน์
นู่นเลยต้องไปตรงนู้นตรงจุด
เดี๋ยว
เขากำลังรับอาหารกันแล้ว
พาคนไปดูบรรยากาศทั่วๆ
ใช่
เมื่อกี้พาคนไปดูจุดรับรถ
ตอนแรกก็ต้องเช็คกันนะ รถบัสจะผ่าน